สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เดือดพลั่ก ณัฐวุฒิลั่น ถูกกดหัวให้ยอมรับ กองอาจมที่รัฐบาลปิดบังไว้ หมอตี๋โพสต์จะพูดความจริงให้ประชาชนทราบ นายสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย ถึงประเด็นการจัดส่งวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเพื่อใช้ในการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในประเทศไทยว่า จริงๆมีข้อคลาดเคลื่อนเรื่องของตัวเลขวัคซีนแอสตร้าเซเนกาในปี 2564 จากเดิมบริษัทแอสตร้าเซเนกากำหนดส่งวัคซีนให้เราจำนวน 61 ล้านโดส ภายในเดือนธันวาคม 2564 แต่มีการขอขยายเวลาออกไป ซึ่งจำวันที่และเดือนไม่ชัดเจน แต่คาดว่าเป็นเดือนพฤษภาคม 2565 นายสาธิตกล่าวว่าต้องเรียนว่าในสัญญาไม่มีเงื่อนเวลา มีเพียงการระบุจำนวนวัคซีนทั้งหมดไว้ ส่วนเรื่องของเวลาเป็นการเสนอแผนพูดคุยกัน ซึ่งเป็นการเน้นเรื่องการเจรจา และต้องเรียนว่าสงครามวัคซีนในช่วงเวลานี้เป็นอำนาจของผู้ขาย ฉะนั้นการกำหนดในสัญญาต่างๆ จะไม่ค่อยมีการยืนยันเรื่องของเวลา อันนี้เป็นเพียงกรอบเวลา แต่หากเขาผลิตได้มากก็ส่งได้ทัน นายสาธิตกล่าวและว่า แอสตร้าเซเนการะบุว่าจะส่งให้เราในอัตรา 40% ของกำลังการผลิตทั้งหมด ซึ่งขณะนี้กำลังการผลิตอยู่ที่ 15 ล้านโดสต่อเดือน แต่ในอนาคตอาจผลิตได้มาก เราก็ต้องเจรจากับเขา นายสาธิตกล่าวว่าเรื่องการฉีดวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเราวางแผนได้ด้วยการพยายามที่จะเอาจำนวนที่จะได้รับในวัคซีนทุกยี่ห้อบริหารการฉีดให้กับคนไทยให้เร็วที่สุดและทั่วถึงที่สุด ซึ่งเป็นที่มาของการไขว้ฉีดวัคซีนซิโนแวคและแอสตร้าเซเนกาที่มีการศึกษาว่าสามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ประมาณ 60-70% เราจึงเอาส่วนนี้มาบริหาร อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ผู้บริหารสาธารณสุขเคยระบุว่าได้แจ้งไปยังบริษัทผู้ผลิตวัคซีนว่าประเทศไทยมีเป้าหมายดำเนินการฉีดวัคซีนให้ได้เดือนละ 10 ล้านโดส หากสามารถจัดการวัคซีนตามแผนนี้ได้ ก็จะทำให้แผนการฉีดวัคซีนของประเทศเป็นไปตามเป้า ทั้งนี้ในการแถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติเมื่อวานนี้ 14 กรกฎาคม 64 นายแพทย์นคร เปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติเปิดเผยถึงการส่งมอบวัคซีนระหว่างกรมควบคุมโรคและบริษัทแอสตราว่ามีการเจรจากันซึ่งบริษัทให้แนวทางการจัดสรรมาว่าจะให้อยู่ที่ประมาณ 1 ใน 3 ของกำลังการผลิตที่เกิดขึ้นในประเทศ เพราะว่ายอดการสั่งซื้อของไทยอยู่ประมาณสัดส่วน 1 ใน 3 ของกำลังการผลิตโดยรวม ดังนั้นเขาจะจัดส่งวัคซีนให้ไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของกำลังการผลิตในแต่ละช่วงเวลา เพราะการผลิตวัคซีนไม่ได้มีจำนวนโดสที่แน่นอนหรือตายตัวในแต่ละช่วงเวลา มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์และกำลังการผลิตในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นจึงเป็นข้อตกลงกันในเรื่องของสัดส่วนที่จะอยู่ประมาณ 1 ใน 3 ของกำลังการผลิตในแต่ละช่วงเวลา นายแพทย์นครกล่าว ด้านนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ อดีตแกนนำเสื้อแดง โพสต์ถึงกรณีที่นายสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข รับว่าการจัดส่งวัคซีนแอสตร้าเซเนกา 61 ล้านโดส จะขยายไปเป็นเดือนพฤษภาคมปีหน้า จากเดิมกำหนดส่งมอบให้รัฐบาลไทยภายในเดือนธันวาคมปีนี้ โดยระบุว่ารัฐบาลไปตกลงกับแอสตร้าเซเนกาไว้ยังไง ทำไมสัญญาไม่มีผลผูกพัน ไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย เป็นการซื้อที่ตกเป็นเบี้ยล่าง ยิ่งกว่าร้องขอที่ออกมติจะใช้กฎหมายควบคุมการส่งออกวัคซีน ก็เป็นนิทานหลอกเด็ก ของจริงคือทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม เคยได้ยินคำว่าสัญญาทาสในวงการต่างๆ ไม่นึกว่าจะเห็นเรื่องทำนองนี้ในระดับรัฐด้วย อย่าว่าแต่สัญญาลายลักษณ์อักษร ต่อให้เป็นสัญญาลูกผู้ชายทำกันปากเปล่า ก็ไม่เลื่อนลอยแบบนี้ การปกปิดขีดดำแทบทั้งหมดในเอกสารที่ส่งให้ฝ่ายตรวจสอบ ยิ่งทำให้สังคมเคลือบแคลง วันหนึ่งหากอำนาจเปลี่ยน ต้องเอาทั้งหมดมาเปิดเผยต่อประชาชนให้ได้ถ้าวันนี้นายแพทย์บุญเซ็นสัญญากับวัคซีน mRNA เรียบร้อยจริง อยากให้เปิดเผยเนื้อหาสัญญา โชว์เอกสารทั้งหมดไม่ได้ก็ขอทราบราคาซื้อ กรอบเวลาและจำนวนจัดส่ง รวมทั้งข้อผูกพันต่างๆ วันนี้คนจำนวนมากทำใจแล้วว่าต้องซื้อวัคซีนฉีดเอง แต่ที่รับไม่ได้คือถูกปิดหูปิดตามัดมือกดหัว ให้ต้องยอมรับกองอาจมที่รัฐบาลปิดบังไว้ ล่าสุดรัฐมนตรีช่วยสาธิต โพสต์จะพูดความจริงให้ประชาชนรับทราบ ยอมรับแอสตราขอเลื่อนส่งมอบวัคซีน นายสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัว หมอตี๋ สาธิต ปิตุเตชะ โดยระบุว่า ผมยังคงที่จะพูดความจริงให้ประชาชนรับทราบ ผมเคยกล่าวไว้แล้วในการประชุมสภาว่าเราทำแผนฉีดวัคซีนตามศักยภาพในการฉีดส่งให้แอสตราเซเนกาเพื่อให้เขาจัดส่งวัคซีนให้ ทางแอสตรายอมรับโดยไม่ปฏิเสธ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น และเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะจัดหาวัคซีนอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเต็มที่ แต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป แอสตราแจ้งว่าไม่สามารถจัดส่งวัคซีนให้เราได้ตามไทม์ไลน์ที่เราได้แจ้งไว้ รัฐบาลก็เพิ่มความเข้มข้นในการจัดหาวัคซีนโดยไม่ได้หวังพึ่งแอสตรารายเดียว ซึ่งเป็นไปตามที่มีผู้ให้คำแนะนำมาโดยตลอด ว่าไม่ให้หวังพึ่งวัคซีนจากเพียงรายเดียว และเรากำลังดำเนินการอยู่อย่างเร่งด่วน ส่วนเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในการส่งออก และการเปิดเผยสัญญาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องระมัดระวัง ตามที่ผมเคยกล่าวไว้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ